ลำไยไหทองคำปลื้มขึ้นโชว์งาน ยี่สิบสอง ปี นายเอนเตอร์เทน เผยบ้านหลังที่ สี่ ไม่ใช่เรือนหอกับปุ้ยแอลกอฮอล์ เอ่ยปากว่าขอบคุณเวที นายเอนเตอร์เทนที่ให้โอกาสได้ขึ้นมาแสดงโชว์สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตลำไยไหทองคำที่เดินทางมาโชว์ในงาน ยี่สิบสอง ปี นายเอนเตอร์เทน ซึ่งนี่ถือเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกใจกลางเมืองของตน ไม่คิดว่าจะมีแฟนๆมาดูเยอะขนาดนี้ ดีใจเพราะไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับรุ่นราวคราวเดียวกัน เพราะตนมาสายลูกทุ่งหมอลำมากกว่า แต่พอมาเจอวันนี้เห็นแฟนๆร้องได้ก็รู้สึกปลื้มใจมาก ซึ่งตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็ให้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่ไวรัล เพราะไม่ว่าจะหยิบเพลงอะไรขึ้นมาร้องก็ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง ด้วยตนและรูปแบบของวง สนุกสนานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะหยิบเพลงอะไรขึ้นมา ก็จะทำออกมาในแบบของตัวเอง ก็เลยออกมาสนุก ซึ่งหลายคนก็แซวว่าไม่ว่าจะขอเพลงอะไรลำไยก็สามารถร้องได้เลยบนเวที เจ้าตัวบอกว่าทางค่ายไหทองคำก็ซื้อลิขสิทธิ์ของเพลงไว้ ซึ่งถ้าเราจะร้องเพลงไหน ก็จะรีบบอกนายห้างประจักษ์ชัยไว้ก่อน แล้วก็จะดูว่าเพลงไหนบ้างที่สามารถนำมาร้องได้ ก็จะซื้อทีเดียว แบบเหมารวมไม่ได้ซื้อเป็นเพลง แล้วค่อยมาเลือกใช้ว่าจะเล่นเพลงไหน เพราะเขาก็จะมี playlist มาให้ดูว่าเราสามารถเล่นเพลงอะไรได้บ้าง รับรองว่าไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอย่างแน่นอน แต่ในส่วนของผลงานเพลงของตัวเอง ในตอนนี้ก็จะมีเพลงซิงเกิลใหม่ ที่กำลังจะปล่อยในเร็วๆนี้ เจ้าตัวบอกว่าห่างหายจากการปล่อยเพลงมานาน รอบนี้ก็จะกลับมาสนุกกว่าเดิมแน่นอน